สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ จอมขมังเวทคนเล่นของค่ะ เชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ วางแผนชีวิตกันค่ะ งานเงินรักและเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะ ภาพรวมของเพื่อนๆ ชาวราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ กายใจแข็งแรงมีความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังตั้งใจนะคะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ จอมขมังเวทตัวจริงเลยนะคะ มีชื่อเสียงด้วยค่ะ รุ่งเรืองก้าวหน้า เจ้านายผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมนะคะ ยิ่งหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ในระเบียบประเพณีนะคะ ก็จะได้พบกับความเจริญก้าวหน้า ได้รับการสนับสนุนจาก งานการต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ ตัวจริงเลยค่ะ จอมขมังเวทคนเล่นของตัวจริงนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงมือเฮ็ดนะคะ มีชื่อเสียงกันคนมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ แม้จะขึ้นคานโสดสันโดษนะคะ สมถะ นะก็ได้รับยกย่อง เป็นมืออาชีพนะคะ งานออนไลน์งานสื่อสารนะ เป็นสาวเป็นหนุ่มเนื้อหอมนะคะ โสดสมถะสันโดษนี้ก็ได้ทำการงานสื่อสารนะ ตนเองแหละค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกลงานต่างประเทศนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นะคะการเปลี่ยนแปลงการลงทุนเป็นขาบุกรุกเข้าไปขาลุยนะคะ การงานนี้ก็ได้ ทำให้ตนเองได้พบกับความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ด้วยปัญญานะคะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะ ได้การเงินจากงานการต่างประเทศค่ะ มีรถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อม ด้วยประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมานะคะ ที่ดิ้นรนใฝ่หานั้นไม่ใช่กิเลสตัณหานะคะ ค้นพบตัวตนของตนเองแล้ว เป็นบรมครูผู้อย่างรู้นะคะ ก็ได้เป็นผู้แตกฉานในการงานด้วยประสบการณ์นะ มีโครงการระยะยาวเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตจนแก่จนเฒ่านะคะ จนวัยเกษียณเลย งานนี้ก็ เป็นมืออาชีพนะคะ มีชื่อเสียงอยู่ในระเบียบประเพณีแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะ เป็นจอมขมังเวทตัวจริงเลยนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือกับงานเกี่ยวข้องกับ งานบนงานสอนนะคะ งานวิชาการนะเป็นโหราจารย์ เป็นยูทูบเบอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ มีชื่อเสียงสมฐานะนะคะ ถ้าจะมีคู่นี้ก็ไปพบรักกับท่านพี่นะคะ ไม่รุ่นราวคราวเดียวกันก็ วัยแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ บุกบันฝ่าฟันไปนะคะ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคการงานนี้ก็ได้ รับ การสนับสนุน จากเจ้านายนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ เป็นผู้ ใจร้อนหน่อยนะ แต่ก็ ความสุขสงบเข้าระงับด้วยปัญญานะ สิ่งที่ได้มา ก็ ทำให้รุ่งเรืองก้าวหน้ากับการงานค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ความมั่นคง ความรุ่งเรืองนี้ ได้มาจากประสบการณ์ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะว่า เขาเป็นจอมขมังเวทไหมนะ เล่นของบ้างไหมนะ อีกฝ่ายหนึ่งมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ คนเก่าของชาวราศีกรกฎค่ะ บุกบันขยันหาการเงินรายได้ มีลาภผลลาภลอยฟลุกๆเสมอนะคะ ขยันหาการงานนะคนเก่งนะ มีการเงินเข้ามาสม่ำเสมอนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ โยกย้ายบ้าน โยกย้ายงาน โยกย้ายคู่นี่ก็เขาก็ได้เริ่มต้นชีวิตที่สดใสค่ะ มีเกณฑ์ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่น เป็นผู้ บุคลิกแคล่วคล่องว่องไวนะคะปัญญาดีพูดจาเจรจาคล่องในการค้านะคะ คนนี้เขาก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับงานคอมพิวเตอร์นะคะ งานเกี่ยวข้องกับการเงินจากต่างถิ่นต่างประเทศค่ะ เข้าถึงลึกซึ้งผันแปรนะคะสามารถปรับตัวเข้าหาสถานการณ์เศรษฐกิจ ได้นะเป็นคนทันสมัยนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกันจอมขมังเวทมาเจอกันนะคะ คนเล่นของค่ะรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะหรือไม่ก็ห่างกัน เล็กน้อยค่ะอายุนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นที่นะคะสิ่งที่เขาได้มานี่ก็เขามีประสบการณ์นะคะไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตแล้วนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวปรับทัศนคติเข้าหาคนต่างพื้นเพต่างเชื้อชาติศาสนานะคะก็รอดนะคนแข็งคล่องว่องไวกับปัญญาในการค้าขาย กับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะแสวงหาความก้าวหน้าก็มีชื่อเสียงไม่น้อยไปกว่าชาวกรกฎนะคะเป็นท่านพี่ทั้งคู่นี้การมาพบเจอกันนี้นะคะการงานอาชีพนี้ ได้ทำการค้ากับงานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะมีชื่อเสียง ทั้งคู่เนี่ยมีประสบการณ์ ล้มลุกคลุกคลานมามี FC นะคะทั้งคู่ ได้พบกับ บุคคลที่มีบุญบารมี เท่าเทียมกันนะคะศีลเสมอมาเจอกันแล้วค่ะ คนเล่นของ มีของทั้งคู่เลยนะคะ อังคารราหูครูท่านทักนะคะทักว่าการงานนี้ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนไกลมาเจอกัน ทางไกลนะคะ รักออนไลน์ เป็นผู้มี บุญญา มีบุญนะ มีความสามารถมีบุญบารมีที่เข้มแข็งนะคะ เป็นบุคคล ที่เข้มแข็งนะคะมีคู่ก็มีเกณฑ์จะได้คู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคนละถิ่นที่มาเจอกัน แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ พี่กับน้องอะนะ ห่างกันเล็กน้อยค่ะอายุ ผู้มีประสบการณ์นะคะ ชื่อเสียงนะคะ จากงานที่ทำ work from home งานนี้ เป็น The Star ดาราโดดเด่นดังเป็นดาราดังจากทางไกลนะ เป็นมรดกตกทอดสืบมา เป็นผู้มาให้ความหวังกำลังใจ ให้กับญาติมิตรที่ทำงานกลุ่มก้อนเดียวกันเกิด การแข่งขันกันก็ได้รับชัยชนะนะคะ ชัยชนะที่ได้มาจากกรรมอาชีพการแข่งขันที่ตัวตนของตนเอง งานอนุรักษ์นิยมนะคะงานนี้ให้กำลังใจตนเองได้แล้วข่าวดีที่รอคอยก็ส่งข่าวให้กับญาติมิตร ให้รู้ว่านะ มีความหวังมีกำลังใจ วันใหม่สดใสเสมอนะคะ ข่าวดีที่รอคอยนะมีข่าวดีจากทางไกลเสมอค่ะ นะก็มีชื่อเสียงมีบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินของตนเองแม้ภายนอกจะดู ขึงขังมุทะลุเด็ดเดี่ยวหน่อยแต่ข้างในนี้อ่อนโยนนะคะ ใจดี มีเมตตาค่ะ เป็นนักต่อสู้ค่ะต้องสู้จึงจะชนะอันนี้ชนะแล้วได้ มีชื่อเสียงทางออนไลน์ทางไกลค่ะ เหน็ดเหนื่อยยากกับการต่อสู้ชีวิตตามลำพังก็อยู่ได้เพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นบุคคลที่เข้มแข็งนะคะผ่านประสบการณ์ผ่านความล้มลุกคลุกคลานมา กับการดำเนินชีวิตนะอันนี้ สำหรับคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะก็มีบุตรหลานบริวาร นะก็ เป็นนักต่อสู้นะคะ ขัดแย้งกัน นะ ก็ได้พบกับชีวิตที่สมดุลลงตัวนะผู้มีประสบการณ์นะบางคนนี้ก็ ผ่านการแต่งงานก็ผิดหวังมาแล้วเป็นอดีตนะก็ จบไปก็มาตั้งหลักใหม่เป็นคนโสดสมถะสันโดษ เป็นประสบการณ์ของชีวิตนะคะก็ไม่ประมาทอีกต่อไป บุกบันฝ่าฟันไปนักต่อสู้ชีวิตนะก็มีบุตรหลานตามติดมาด้วยชีวิตสมดุลลงตัวแล้ว งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ งานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสก็ดี งานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นติดต่อค้าขายทางไกลนี้ก็ มีชื่อเสียงกับการงานเป็นมืออาชีพนะคะ ก็ได้ทำการค้า ต่อไปนะทั้งสองฝ่ายนี้อย่างตามติดถึงกัน ทาง ข้อความนะคะ เป็นเพื่อนเก่ากันนะคะ ปุตตะนะเป็นบริวารกัมมะเก่าแก่เคยร่วมงานร่วมอาชีพกันมาก่อนนะคะเป็นคนทางไกลนะก็ ยังคง ติดต่อกันนะแม้จะแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาหรือพื้นเพก็ปรับตัวเข้าหากันได้นะนี่คือ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยไม่ไปรับนะกลับมาโดยผ่าน ถึงข้อความส่งถึงนะ ผู้มีชื่อเสียงทั้งคู่มาเจอกันนะคะ ได้ ประสบความสำเร็จจากการแข่งขันนะทั้งสองฝ่ายแข่งกัน ที่แต่ละฝ่ายนะ รวมแล้วก็ ชนะการแข่งขันในการงานอาชีพนะคะอาทิตย์ เป็นมิตร กับครูนะคะมิตรภาพ ทางไกลนะคะได้การเงิน การค้า ทางไกล ประสบความสำเร็จนะคะที่ได้ มาจากการหนักเหน็ดเหนื่อยนะคะเป็นผู้บริหารภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งคู่นะคะ แต่ทางนี้เขา เป็นคนที่ ต่างที่ต่างถิ่น จากชาวกรกฎนะคะ คนละต่างพื้นที่มาเจอกันค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะ บุกรุกเข้าไปนะคะ ใจร้อนหน่อยก็ ให้ ลดความใจร้อนลงอีกนิดนะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะกับการติดต่อค้าขายกับเพื่อนที่คุ้นเคยกันแล้วนะคะ ได้พบกับเพื่อนทางไกลค่ะ เป็นกองเชียร์นะสนับสนุนกันและกันค่ะ ผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกันนะคะ สนับสนุนกันและกันค่ะ ประสบความสำเร็จกับการงานค่ะ abundant อาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะข้าวปลาอาหารพร้อมพอใจในสิ่งที่มีแล้วนะคะ ยินดีในสิ่งที่ได้ ก็ไม่ประมาท กับชีวิตต่อไปนะคะ มีความโดดเด่นเป็นตัวของตนเองไม่เหมือนใครกับการดำเนินชีวิตและการค้าขายค่ะ ลงตัว มีญาติมิตรมาสนับสนุน การค้า การแข่งขัน comfort สบายแล้วค่ะ comfort zone comfortable มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ Insight นะค้นพบตัวตนของตนเองใช้แสงสดใสนะคะ ในดวงจิตดวงใจนี้ค่ะ นะทั้งสองฝ่ายเนี่ย จอมขมังเวท คนมีของมาเจอกันนะคะ ศีลเสมอมาเจอกันนะคะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะคะ ห่างกายนะคะ แต่ใจไม่ห่างกันค่ะ ผู้เข้มแข็งผู้มีบุญบารมีค่ะ